สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ที่ 17 กันยายน 2568 เป็นวันที่ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกันนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวมาดูว่าดาวอาทิตย์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพฤษภนะคะ วันที่ 17 กันยายน ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกัน อยู่ที่ราศีกันน่ะจนถึงที่ 18 ตุลาคม ดาวอาทิตย์ของคุณน่ะเป็นดาวเจริญพันธุ พันธุไปอยู่ในปุตตะ บางคนอาจจะมีคนในครอบครัวเนี่ยมาช่วยดูแลบุตรบริวารให้คุณเอง หรือเขาอาจจะมาเยี่ยมลูกหลานของเขาก็ได้ เพราะบางคนอาจจะมีลูกเกิดมาใหม่ ปู่ย่าตายายอาจจะมาเยี่ยมก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยจะมีการเดินทางกันในครอบครัว เป็นการเดินทางระยะใกล้ๆไม่ไกลมาก หรือบางคนน่ะมีเกณฑ์ที่จะวางแผนซื้อบ้านรถที่ดินก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะมีการวางแผนที่จะ ทำอะไร กันในครอบครัว อาจจะเป็นกิจการเล็กๆก็ได้ค่ะ ก็ต้องดูของแต่ละคนเนาะว่าจะทำอะไรกัน หรืออาจจะมีการ เพิ่มผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นไหม ถ้ามันมีการทำธุรกิจกันอยู่แล้วเงี้ย หรือบางคนเนี่ย ก็อาจจะใช้บ้านตัวเองเนี่ยทำค้าขายเล็กๆน้อยๆ ทีนี้ค้าขายเล็กๆน้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่อะตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ การค้าขายออนไลน์ซะเยอะใช่ไหมคะ หรือบางคนใครมีบ้านติดถนนเนี่ย คุณก็อาจจะเปิดร้านเล็กๆของคุณขายของอะไรที่คุณอยากจะขายก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่แต่ละคนนะว่า จะได้เปิดณเวลานี้ไหม หรือ แค่เป็นความคิด เพราะต้องอยู่ที่ว่าพื้นเดิมแต่ละคนด้วยว่า ดาวอาทิตย์คุณน่ะมีความโดดเด่นมากน้อยเพียงใด และรอบอายุอีกดาวอาทิตย์คุณเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีเนาะ เพราะบางคนน่ะพูดง่ายๆอยากทำนู่นอยากทำนี่ แต่บางทีมันยังมีความกลัวเกิดขึ้นในตัวเอง ก็ยังไม่ได้ลงมือทำก็มี อาจจะเป็นแค่ความคิดหรือแผนการต่างๆก็ได้ ลองดูนะคะ ว่าถ้าอยากทำอะไร ถ้ามันเป็นการลงทุนที่เราไม่ต้อง ลงต้นเสียต้นทุนมากเนี่ย น่าทำดู เพราะว่า ตอนนี้ อย่าลืมนะคะ พฤษภนะ ดาวการงานน่ะอยู่ตำแหน่งที่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเห็นไหมคะ แล้วมีดาวเสาร์คู่อยู่เนี้ย มันก็อาจจะมีเรื่องดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการงานโชคลาภจากการงานเองนะคะ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนเนาะ ยังไงก็ลองไป ทำกันดู แต่ผมว่ามองแล้วว่าบางอย่างเนี่ย การลงทุนบางอย่างอะ อะไรที่มันไม่ใช้ต้นทุนมาก ก็น่าลองเสี่ยงดู ลองเสี่ยงทำกันดูนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราทำอะไรเกี่ยวกับพวกออนไลน์ได้ โดยที่เราไม่ต้อง ไปจ้างพนักงานขาย หรือจะทำกันภายในครอบครัวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ซื้อมาแปลซื้อสินค้ามาแล้วขายไปก็ได้ขายผ่านออนไลน์ ก็ลองมาทำดูกันนะคะ ว่าแต่ละคนจะมีแผนการยังไงกันก็ว่ากันไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเดี๋ยวพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ